ดีจ้าทุกคน วันนี้เราจะมาผัดเส้นกินสวยกันจ้า ตั้งกระทะน้ำมันใส่ เอากระเทียมลงไปเจียวเลยจ้า เจียวหอมกระเทียมให้หอมเลย หอมกระเทียมได้ที่แล้ว ใส่บักขามเปียกลงไปเลย ตามด้วยน้ำจ้า ซีอิ๊วดำใส่ลงไปเลย เต้าเจี้ยวจ้า ผงนัวจักหน่อย ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยเด้อจ้า ตามด้วยเส้นจ้า ลงไปผัดเลย เอาน้ำตาลใส่ลงไปเลยจ้า เสร็จแล้วจ้า มีแต่เส้นแต่ก็อร่อยจ้า อะไรคะ อะไรคะ น้ำหวานชวนชิมจ้า น้ำหวานจะกินผัดเส้นแล้วจ้า มาเด้อจ้า มาเด้อ